ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ เฮ้ยมื้อนี้อากาศหนาวอีกแล้ว นั่นโอ้ สั่งเด้ สิไปใส่
ขาดต้น
เออ อืม แต่นั่นก็อีเหี้ยอะไรอีหยังก็ได้
หาหนู
หาหนูโอ้ เอาหนูบ่ติ
ขาพร้อมติ
เออ ยิ้มปุยๆเลยบ่
เอาหนูบ่จ้าเอาหนูบ่จ้าห่วย
เออ ทางนี้ยิ้มปุยๆล่ะ เพิ่นสิได้หนู เออ
ล้างให้พร้อม
<laughs> เออมาสร้างบ่หนาวแท้ ลุงเสือไปดูกับนะ เอฟ ซี ใส่กับไว้นะ บ่าวนุซื้อมาให้ตั้งนานแล้วนะลุงเสือไม่ได้ไปใส่สักทีนะ ใส่กับหนูนะ เอฟ ซี นะ คนอีสานบ้านเราเนาะก็หาอยู่หากินนะคะกับข้าวนะ ก็เราก็ซื้อเป็นบางอย่างนะ เออมีคนมาสอนบักม่วงนะคะภาษา ดกมากๆเลยนะคะ ไปแล้วลุงเสือ หนาวป่านนี้อู้ขี่รถไม่ได้นะคะ ถ้ารุ่นนี้เสื้อแขนยาวต้องหลายชั้นเลยนะคะ หนาวมากๆ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเนาะว่าลุงเสือจะได้ไหมนะคะ ลูกชายเพิ่นอยากค่ะบ่าวนุอยากซื้อบ่วงมาให้นะลุงเสือก็เพิ่งจะไปใส่ รดผักกันนะคะเพราะว่า รอนะคะ กว่าเดี๋ยวรอกว่าข้าวจะสุกนะคะเราก็รดน้ำต้นไม้ไปก่อนนะ โอ้ยหมักนาวหมักนาว มะนาวภาษานะคะ อย่างงามเลยนะ กำลังงามนะ แต่ว่ายังไม่เป็นดอกนะคะ ยังไม่เห็นมีดอก ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นนะคะมันก็งามนะ พริกนะมะเขือก็เป็นดอกอ้าวรดน้ำแข็งมาแล้ว น้ำแข็งมาแล้ว หนาวป่านนี้น้ำแข็งกับมาทรงนะ <laughs> โอ้แบกน้ำแข็งบ่หนาวบ่ บ่หนาวติ ผักกาดนะ เอฟ ซี นะคะ อันนี้ผักกาดสร้อยนะคะ เริ่มโตแล้วนะคะ ป้าสาก็ใส่ปุ๋ยเอานะคะ เพราะว่าใส่ ฝุ่นไม่ได้นะคะ ใส่ฝุ่นแล้วไก่สะนะคะพี่น้อง <laughs> หนาวบ่หนาวก็ได้แบกคือเก่าแหละติ เย็นคักว่ามันเย็นลงสู่มือโลด แข็ง เออ หนาวปานนี้ก็ลงนะคะเนาะเพราะว่าป้าสาก็ต้องแช่ผักด้วยนะคะ เอาลงไว้แช่ผักแล้วก็ไว้กินด้วยนะ ไปแล้ว ก็มาส่งวันเว้นวันนะคะ เพราะว่า เอ่อ ตอนแรกก็มาทุกวันนะคะ แต่ทีนี้พอมาบางทีเราก็ไม่ได้ลงนะคะ เพราะว่า ถ้ามีแต่กินอย่างเดียวมันก็ไม่เปลืองนะคะ กระสอบหนึ่งก็ได้สองวันนะคะ นะเพื่อนก็เลยมาวันเว้นวันนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะผักเริ่มโตแล้วนะคะ เป็นผักกาดสร้อยนะคะ ตัวนี้นะ เริ่มแตกใบนะคะ เริ่มเห็นใบแล้ว ข้าวก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าสาก็จะอุ่นต้มนะคะ วันนี้นะคะ เริ่มจะมีแดดออกแล้วนะ เอฟ ซี นะคะ นี่ ทางด้านสวนยางนะ เอฟ ซี นะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ อากาศก็จะอุ่นขึ้น ว้ายเย็นคักเย็นคักพี่น้อง เมื่อวานก็ไปธุระทั้งวันนะคะ ก็ที่หายไปเนาะไม่ได้ทำคลิปนะคะ ก็คือเราไปธุระนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะ ต้มกระดูกซี่โครงหมูนะคะ เอฟ ซี นะคะ <coughs> ผักกาดดองก็เหลือนิดเดียวนะคะ นี่มันเย็นเนาะอากาศเย็นมันก็เป็นไข่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะอุ่นนะคะ เพราะว่า อ่ายังไม่เปื่อยดีเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะ ลุงเสือพยายามกลับนะคะ จะได้ไหมนะคะ นะลูกชายเพิ่นอยากนะคะ ซื้อ อ่าบ่วงมาให้นะคะ ก็เลยไปใส่นะ เอฟ ซี นะคะ อืมพระอาทิตย์กำลังออกเนาะอากาศก็เริ่มอุ่นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ